สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามผลออกวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับแนวทางลาวสตาร์กับลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับ ก็นำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น นะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวสตาร์นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับลาวสตาร์ผลออก หกสี่ศูนย์ห้าแปดนะครับ ก็เข้าเนาะวันนี้ นะครับ เข้าที่ ศูนย์สี่หกนะครับสามตัวตัดเล่น หรือว่าใครวินนะครับก็จะเข้าสี่ศูนย์แต่ผมไปเน้นผิดตัว รอสามไม่มานะครับมาตัวที่ ผมไม่ได้เน้นก็คือเลขศูนย์ นะครับถ้าจับผมก็จะเข้าศูนย์สี่ชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของผมชุดวินเข้าเนาะเข้าสองตัวสามตัวลาวสตาร์ ส่วนวิ่งโลดก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ ก็ต่อที่ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับผลออก แปดหกเจ็ดห้าสาม แปดหกเจ็ดห้าสาม ตัวเน้นไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขห้า ใครนำห้าไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วน ตัวเจาะ ตัวเจาะไม่เข้าเนาะวันนี้เข้าวิ่งลูดอย่างเดียวคือเลขห้า นะครับ สำหรับลาวสตาร์ วี ไอ พี ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันนี้ใครได้แนวทางลาวสตาร์ก็ ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ด้วยเนาะนะครับชุดวินแล้วก็สามตัวนะครับ สามตัวสองตัว ผมก็ติ๊กไว้ให้แล้วสามตัวเมื่อกี้ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่หนึ่ง เดือนแปด สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กับแนวทาง ลาวสตาร์แล้วก็สตาร์ วี ไอ พี นะครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะข้างต้นนะครับ ข้างต้นคลิปก็เป็นตัวเลขนะครับที่คิดที่คำนวณที่วิเคราะห์ เลขที่นำมาลงให้ก็เป็นเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ การเอาแนวทางไปใช้ก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาเอาเนาะนะครับใคร ชอบก็นำไปใช้ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับเรามาดูลาวสตาร์นะครับวันนี้ชุดวินได้เลข เจ็ดสองหกแปดเก้า เลขเด่นนะครับได้เลขเจ็ดกับเลขสอง ก็จับไปที่เลขสองนะครับก็จะเป็น สองหก สองแปด สองเก้านะครับ สามตัวจะไปชุดเดียวนะครับคือสี่ สองแปด ก็เน้นในที่สองแปด ใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดนะครับถ้าเป็นเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดหกเจ็ดแปดหรือเจ็ดเก้านะครับ เราต้องการเพิ่มเติมมากกว่านั้นก็จับในชุดวินเลยนะครับเจ็ดสองหกแปดเก้า ครับต่อที่ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ชุดวินวันนี้ได้เลข ห้าหก สี่หนึ่งเจ็ด เลขเด่น ได้เลข ห้าและเลขหก ตัวที่ผมเน้นให้ในวันนี้ก็คือ จะเข้าตัวไหน ผมเน้นที่เลขห้านะครับ ก็จะจับให้ที่ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด สามตัวผมจับให้ที่ สี่ เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าหรือสี่ห้าเจ็ดก็ได้นะครับ เจ็ดห้าคือชุดนี้นะครับ ต้องการเพิ่มเติมจับมาในชุดวินเลยนะครับ ใครที่จะเล่นเลขรูดไปเลขเบิ้ลนะครับให้เอาเลขเด่นไปเบิ้ลเนาะเจ็ดเจ็ดสองสองห้าห้าหกหก หรือท่านจะเอาเฉพาะตัวที่ผมเน้นให้ก็ได้สองสองห้าห้า ครับ จะได้ไม่ต้องไปรูดจับเยอะนะครับเลขเบิ้ล หรือว่าท่านจะเบิ้ลอย่างเดียวก็เลือกเอาในชุดวินนี้ก็ได้ไปเบิ้ล แต่ผมแนะนำให้เอาเลขเด่นกับเลข นี้ไปเบิ้ลดีกว่ามีโอกาสได้ลุ้นกว่านะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่หนึ่งเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ